ยังอยู่ในหน้างานคอนคู่อยู่เลยจ้า ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วย แล้วใดๆบุ๋มชอบ มึงใส่คิตตี้มาให้อย่างวะ เออ ชอบอ่ะ แล้วใดๆคือไปส่องดูกกนกันอ่ะ ทุกคนอย่างนี้ก็ได้หรอ ก็ได้อยู่นะ ถ้าไม่ใช่นุกปายก็ลำบากหน่อย ไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกจ้าพวกเราอ่ะ เอาสิ เพื่อน 90% น่ะ รู้หมดอ่ะ เออ กกนยืมกันได้ ส่องกกนกันได้อ่ะ 90% เองนะ แค่ 90% เอง เพื่อนกันจ้า ปกติแหละ ปกติเขาก็เป็นอย่างนี้ทุกคู่ละมั้ง ทุกคนละมั้ง แต่บุ๋มไม่มี ลำบากหน่อย ไม่ใช่นุกปายอะเนาะ ดูด้วยกันไม่ได้นะ น่ารัก ชอบในความเขิน ปกติไม่ใช่คู่เรา ยิ้มมองหน้าเหลืองมองหน้ากันจ้า สบตากัน ปุ่มปฏิเสธไม่มี ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีอะ ดูเหอะทุกคน บุ๋มชอบมากเลยบรรยากาศหน้างาน ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยค่ะ
โอ้แม่ เอ้ยพูดเป็นใช้ อีนางวันทองอีนางสองใจ พอเข้าถึงเราไม่ได้ อยากจะชอบออฟเตด พอออฟเตดไม่ค่อยได้มา โดนเบิ้ลหอมทีนึงรักเบิ้ลรักเบิ้ลรักเบิ้ล เธอน่ะมันนางสองใจ เชื่อใจอะไรไม่ได้หรอก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อย่าไปสู้กับเขานะ
อย่างน้อยทีมนุกก็ยังมีไฟ
แค่มองตาเธอยังนั้น ที่ความจะไป ฉัน เองฉัน ที่เธอยังเพียง แค่นี้ ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างตาต่างกันเท่าไร ยังรักที่เธอ
หยุดหยุดหยุดกลัวเนี่ยลงของต้องเล่นของต้องเล่น ที่เรา
ขอโทษนะครับปกติมันไม่ใช่คู่เราครับขอโทษครับ ปกติมันไม่ใช่คู่เราครับขอโทษครับ
เดี๋ยว เราเลื่อนร้องเพลงต่อไปกันเลยครับ
โอ้ย ผ่านว่ะ
บ่ต้องขึ้นมาอีกแล้วครับทุกคน
ผมมาเลย
โอ้
เขาเอาลูกไปข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ยัง
โอเค
ฮะ ผมก็บอกว่าบ้านของเรา
โอ้ช่วยกัน อันนี้แต่งตัวในตรีมอะไรครับเนี่ยตรีม
เอามันเป็นธีมเดียวกันแต่ว่าแต่งเป็นสไตล์
อ๋อสไตล์อันนี้สไตล์อะไรครับ
สไตล์เจิด
อ๋อเจอ ว่า เจอชอบสไตล์เหรอครับเจอ
สไตล์เจิดนะครับ
โอ้สไตล์เจอ
ถ้าต้องดูนะสไตล์เจิดครับ
โอ
นะ
้
สไตล์เจิดครับสไตล์เจิดสไตล์เจิดดูดีๆดูดีๆ
อ๋อนี่มันเป็นแบรนด์ของผมแบบเจิดช็อปสไตล์หรือเปล่า
นะ ไม่ได้เจอกันนานเข้าใจผิดไง
เอาทำไมอ่ะ
ดูดีๆดูดีๆเจิด
อะไรเจิดอะไรเจิด
ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ผู้ตัดเจิดขึ้น จริงๆผมตั้งใจที่จะตัดให้มันตรงนะฮะ แต่ว่าหลายๆคนช่วยกันดึงมันก็เลยยืด มันเลยแค่นี้ เยอะมากหลายรักษาอะไรนะ อ้าวเฮ้ยไปไหน มาตรงนี้ไม่บอกนะ
ขอเสียงดังๆให้กับสาวสวยแห่งโนนศิลา เสียงไม่ดังพอเขาจะไม่ออกมานั่งบนเวทีเสียงดังๆให้กับน้องที
ใจกินตีไม่หยังวะ
นี่ มันลายเป็นเทน
ผมเห็นหูคิตตี้ เนี่ยมันอย่างนี้ไง คนอื่นเขาไม่ได้เห็นด้วยไงเขาไม่เชื่อหรอกแต่มันเป็นเสียอะไรผมเห็นหูคิตตี้
หูคิตตี้เป็นยังไงครับ
โอ้แต่ว่าน่าจะเป็นคิตตี้แบบสมัยใหม่คิตตี้ปกติสีชมพูเนาะอันนี้มันดำเมี่ยมเลย
โอ้ย
ไม่น่าจะเห็นหูเมื่อกี้
หูคิตตี้แบบสมัยใหม่ไง
แล้วน้องชายมีหูคิตตี้ไหมลูก
ไอ้สองกำลังขมับ อ่ะแจกเสื้อสิครับ
ผมมีอยู่ ไม่ใช่คิตตี้ไม่อย่างวะ
คิตตี้อะไร นี่ มันลายเป็นเทน
ผมเห็นหูคิตตี้ เนี่ยมันอย่างนี้ไง คนอื่นเขาไม่ได้เห็นด้วยไงเขาไม่เชื่อหรอกแต่มันเป็นเสียอะไรผมเห็นหูคิตตี้
หูคิตตี้เป็นยังไงครับ
โอ้แต่ว่าน่าจะเป็นคิตตี้แบบสมัยใหม่คิตตี้ปกติสีชมพูเนาะอันนี้มันดำเมี่ยมเลย
โอ้ย
ไม่น่าจะเห็นหูเมื่อกี้
อันนี้มันอาจจะเป็นแบบ หูคิตตี้แบบสมัยใหม่ไง
แล้วน้องชายมีหูคิตตี้ไหมลูก